มีศาสดาอยู่ท่านหนึ่ง ตอนที่ ยังเด็กๆท่านไปกับขบวนยิปซี ซึ่งท่องเที่ยวกัน ในทะเลทราย เดินทางข้ามไปหลายประเทศ ไปอินเดีย
ครับ
ตั้งแต่ตอนอายุสิบสอง ไปเจอมหาฤาษีโยคี ซึ่ง มีความรู้ในวิชาของวิทยาธร
ครับ
อยู่ตามถ้ำ ท่านนี้ก็ไปอยู่กับมหาฤาษีเหล่านั้นโยคีเหล่านั้น
ครับ
ยาวนานทีเดียวถึงสิบเจ็ดปีทีเดียวนะ
โอ้
ศึกษาการทำสมาธิ
ครับ
และก็มนต์ มีมนต์เวทมนต์
ครับ
เวทมนต์กลคาถา วิชาวิทยาธร และจำเรื่องราววิทยาธรได้ไหม
ได้ครับ
ว่าท่านเหล่านี้มีสมาธิระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะมีมนต์กำกับ ท่านก็ได้ ไปศึกษาได้สมาธิในระดับหนึ่ง ที่ เห็นภาพได้ เป็นท่อนๆเป็นช่วงๆไม่ต่อไม่ต่อเนื่องกันหรอก
ครับ
และก็มีมีความรู้เรื่องมนต์ด้วย และได้ครูวิทยาธร มาช่วย มาช่วยทำวิชาให้ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ท่านไปเห็นภาพกินนอนกินนรีนะ
โอ้
เป็นเทพธิดามีปีก
ครับ
ทั้งชายหญิงมีปีก
ครับ
แต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องราวตลอด
อ๋อ
ขาดเป็นช่วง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 คือเห็นเป็นท่อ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 น
ครับ
คือดีกว่าหนังแผ่นหน่อยเงี้ย
ครับ
นึกออกไหม
ครับผม
ดีกว่าหนังแผ่นที่ครูไม่ใหญ่เอามาให้ดูเงี้ย
ครับผม
คือพอมีเรื่องราวไปก็สะดุด
ครับ
และก็มีภาพเป็นท่อนๆเพราะท่านยังไม่ได้ ปฐมฌาน
อ๋อ
แต่ว่าได้สมาธิที่เป็นแสงสว่าง
ครับ
ที่ไปเห็นภาพได้
ครับ
แต่ไปเห็นภาพกินนอนกินนรีเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนหลังเมื่อ ท่านกลับบ้านเมืองท่าน มาสอนศิษยานุศิษย์
ครับ
ว่าเออ สวรรค์นี่นะมันเป็นป่า
อ๋อ
เป็นป่าแล้วมีผลไม้รากไม้สวยงามมีสวนนั่นสวนนี่สวนโน่นอะไรต่างๆมีน้ำตกมีน้ำพุ มีทานน้ำมีอะไรเนี่ย
ครับ
ที่อธิบายเรื่องฝันตรงนี้นี่นะ เป็นที่ มีความสุขทีเดียวยาวนานแต่เนื่องจากว่าท่านไม่ได้ฌานสมาบัติ
ครับ
แต่ว่าได้สมาธิระดับนี้จึงไม่รู้ ความสิ้นสุดของอายุ
อ๋อ
ชาวสวรรค์
ครับ
หรือผู้ที่ไปเกิดในป่าหิมพานต์
ครับ
กินนรกินรีเนี่ย ว่ายาวนานแค่ไหน แล้วก็ ทำให้ บอกว่าเนี่ยมีปีกนะเทวดาจะมีปีก
อ๋อ
ทั้งชายทั้งหญิง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าข้างล่างเป็นนกเป็นอะไร
อ๋อ
แต่ว่า ลูกศิษย์ท่านในภายหลังก็มาปรุงแต่งเพราะไม่ได้เห็นนี่
ครับ
ก็เป็นรูปคนมีปีกมีอะไรบินกันได้อะไรอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ท่านจะมีมนต์ มีวิชาที่ไปเรียนมาจาก มหาโยคีเหล่านี้ ที่จะทำของน้อยให้มาก
อ๋อ
ทำขนมอันหนึ่งให้เป็นหลายหลายอัน
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ครูไม่ใหญ่เคยเห็น
ครับ
ในเมืองไทยโอ้ยเขาทำกันได้เยอะมันเรื่องปกติของ วิชาวิทยาศาสตร์ทางใจ
ครับ
ของวิทยาธร ซึ่งครั้งหนึ่งท่านนายพลท่านหนึ่งที่เล่าให้ ครูไม่ใหญ่ฟัง ว่าไปร่วมเป็นพยานในการทำของน้อยให้มาก
ครับ
คนนี้เขาเป็น อาจารย์ท่านนี้ท่าน ไอ้เล่าเล่าอย่างนี้จะสับสนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
อาจารย์ท่านนี้ท่านเป็นทหารเกณฑ์
ครับ
เป็นทหารเกณฑ์แต่ว่าผู้บังคับบัญชาเรียกอาจารย์
อ๋อ
วันๆทำอย่างอื่นไม่เป็นจะไปซ้อมแบบทหาร
ครับ
เล็งยิงปรับศูนย์หรือว่าฝึกวิ่งอะไรไม่ค่อยเป็น
ครับ
เขาเลยให้ไปเพราะวันๆยืนทื่อๆเซ่อๆเฉย
ครับ
ๆนิ่งๆเขาเลยจับท่านให้ไปทำหน้าที่กรอกน้ำมันรถ
อ๋อ
ให้เติมน้ำมันรถ
เติมน้ำมันรถครับ
บอกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้าที่นี้จะเหมาะกับอาจารย์ แล้วท่านนี้เดินบนน้ำได้ด้วยนะ
อ๋อ
อาจารย์ท่านนี้ ที่เขาศรัทธาคือ มีอยู่วันหนึ่งท่านทำสมาธิ แล้วไปอยู่บนไอ้ไอ้ยอดเสาธง
อ๋อ
ซึ่งไอ้ตรงใกล้ๆเสาธงข้างบนยอดใกล้ๆธงน่ะ
ครับ
มันมีที่ยืนอยู่
อ๋อครับ
ก็ขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่รู้
ครับ
บอกนั่งข้างล่างแล้วมันวึบขึ้นไป
อ๋อ
ลงไม่ได้ต้องไปช่วยกันเอาลงมา
<laughs> เออ
เออแปลกดีเหมือนกัน เนี่ยตอนนี้นั่งเฉยๆอย่างเงี้ย ทีนี้ทำถามว่าทำขนม
ครับ
น้อยให้มากเลยไหมบอกได้
โอ้
แต่มีข้อแม้ว่าห้ามบอกว่าอิ่ม
โอ
ถ้าอิ่มแล้วมันหมดหม้อพอดี
้ โอ้
ก็เอานายทหารทั้งหลายมารวมกันหมด
ครับ
ล้วนแต่พวกไม่เชื่อทั้งนั้นรวมทั้งท่านด้วยท่านที่เล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านเป็นนายพลเป็นอดีตรัฐมนตรีด้วย
ครับ
ท่านเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังก็นั่งล้อมกัน เอาเลย ขนมมันไม่ได้มีหรอกนะเอาเอาเอาชามประกบกัน
ครับ
ถามก่อนว่าเอาขนมอะไร
อ่า เลือกได้
อ่า
โอ้
นี่แน่
ครับ
เอาขนมแล้วก็เอาชามก๋วยเตี๋ยวเราประกบกัน
ครับ
เปิดปั๊บเป็นอย่างนั้น
โอ้
อ่ะกินกันเข้าไป กินกันไปคุยไปกินไปจนอิ่มหมดมีอยู่คนบอกอิ่มจังเลยหายไปเลย
อ่า
หายเลย แต่ว่าท่านผู้นี้เนี่ย ท่านจะมีขนมอยู่ชิ้นหนึ่งก่อน
ครับ
แล้วจึงทำให้มันเยอะๆขึ้น
อ๋อ
ด้วยมนต์นี่แหละ
ครับ
จะมีครูวิทยาธรมาช่วยทำความศักดิ์สิทธิ์ให้
ครับ
แล้วก็ครูวิทยาธรก็จะ มาสอน
อ๋อ
กระซิบให้เรื่อยๆ
ครับ
จะได้ยินตลอด
ครับ
เป็นครูกลางหาว
อ๋อ
ชุดนักพรตสีขาว
โอ้
มาสอนจำได้ไหมนักพรตสีขาว
จำได้
ถ้าจำไม่ได้จะได้ไม่ต้องเล่าต่อ
ครับ <laughs> จำได้ ครับทัวร์
หืม
ครบทัวร์
อ่านี่ แล้วก็ ท่านได้ความรู้จากมหาโยคีเกี่ยวกับเรื่อง พรหมเนี่ย สร้างโลก
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยคือพรหมเนี่ยเขาจะระลึกชาติได้ในระดับหนึ่งนะ
ครับ
พวกที่ก็ได้ฌานสมาบัติแล้วก็ใส่ทอดมาไง เห็นการสร้างโลกอะไรต่างๆเรื่อยมาเลยเนี่ย
ครับ
ก็เล่าให้ฟังกัน แล้วก็เลยมีผู้สร้างมีอะไรต่างๆเป็นพระผู้สร้าง ก็ความรู้แล้วก็ สอนเกี่ยวกับเรื่องเมตตาเพื่อนมนุษย์ให้แผ่เมตตากับเพื่อนมนุษย์
ครับ
ให้รักทุกๆคนมนุษย์ทุกคนในโลก นี่มหา ฤาษีท่านสอนมานะ
ครับ
กับความรู้ที่ ที่ได้จากมหาโยคีเนี่ย
ครับ
แล้วมหาโยคีเดี๋ยวนี้ก็ยังเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้
โอ้
ถึงเรื่องราวของท่านท่านนี้เนี่ย
ครับ
ต่อมาเมื่อการสอนของท่านไปเรื่อยๆเนี่ยทำบ้านเมืองก็กังวล
ครับ
กลัวจะเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา
ครับ
ก็เลยหาเรื่องท่าน ไปจับท่าน ทรมานอะไรต่างๆเราคงเคยเห็นภาพ
ครับ
ของการทรมาน ซึ่ง การที่ถูกทรมานเหล่านั้น มันเป็นเพราะกรรมในอดีตชาติ
โอ้
ท่านเคยเกิดเป็นพระราชา
ครับ
แล้วก็จับข้าศึกมาทำอย่างที่ท่านโดนทำนั่นแหละ
โอ้
โดนยังไงก็จินตนาการเอากันแล้วกัน
ครับ
ว่าท่านโดนอย่างไร เพราะท่านก็ให้ทหารไปจับทำอย่างนั้นแหละ
โอ้
วิบากกรรมนั้นตามมา
ครับ
แล้วก็ ท่านถูกทรมานแต่ยังไม่ตายหรอกนะแต่ครูที่มาคือตอนก่อนครูจะมาเนี่ย
ครับ
ท่านก็ลำพึงว่าโอ้ ทำไมปล่อยให้มาทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ทั้งๆที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจ สอนเพื่อมนุษย์ให้มีเมตตาให้รักกันให้อะไรต่างๆกันอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ อาจารย์ของท่านเนี่ยซึ่งเป็นมหาฤาษีก็รู้นะก็จะมีวิชาแวบมาได้
ครับ อ๋อ
ที่เป็นกายหยาบนะ
ครับ
กับ อาจารย์ที่เป็นวิทยาธร
ครับ
ที่คอย
กระซิบ
กระซิบคอยบอกอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
กระซิบบอก เรื่องราวอะไรต่างๆหรือวิธีการแล้วก็จะมาช่วยรักษาจะมาช่วยทำอภินิหารบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่แล้ว
ครับ
เนี่ย แล้วก็ บอกว่าให้ท่านทำเป็นตาย บอก
อ๋อ
จริงๆแล้วท่านยังไม่ตาย
ครับ
แล้วก็เพราะไม่ตายเลยจึงฟื้นขึ้นมาได้ก็ไม่ตายอ่ะ
อ๋อ
ลูกศิษย์ก็ช่วยกันเอาออกมา
ครับ
กับอาจารย์มหาฤาษี
ครับ
เอาออกมา ท่านก็ยังไม่ตายตอนนั้นอ่ะแต่ว่าต่อมาอีกไม่นาน สิบกว่าปี ไอ้การที่ไปถูกทรมานอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้สุขภาพไม่แข็งแรง
ครับ
ก็ไปเสียชีวิต ในช่วงหลังเนี่ยตอนอายุสี่สิบกว่า
ครับ
แต่ว่าเขาค้นพบ เรื่องราวใหม่
อ๋อ
ที่แคว้นแคชเมียร์ว่า มหาฤาษีเรื่องต่างๆเอาไปไว้ที่แคชเมียร์เนี่ยตายตอนอายุเจ็ดสิบกว่า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าฝันในฝันไปแล้วก็เป็นเรื่องราวเป็นตุเป็นตะไปว่าสี่สิบกว่า
อ๋อ
ทีนี้ พบในอดีตของท่านเหล่านั้นของท่านนี้เนี่ย ท่านก็เคยเป็นฤาษี
อ๋อ
อยู่ในท่ามกลางมหาฤาษีเยอะแยะ
ครับ
เป็นหลายหลายร้อยรูปเลยท่านเป็นฤาษีใหม่เพิ่งเรียนรู้วิชาเหล่านี้
อ๋อ
และเคยเป็นวิทยาธรมาหลายชาติ
อ๋อ
มีอยู่วันหนึ่งท่านก็ไปเก็บผลหมากรากไม้
ครับ
เอามาถวายมหาฤาษีที่ได้ฌานสมาบัติ
ครับ
มหาฤาษีแล้วได้ฌานสมาบัติถวายทุกองค์เลย ตั้งความปรารถนาว่า ต่อไปขอให้ท่านได้เป็นมหาฤาษีที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ
ที่มีคนเคารพบูชาทั้งโลก
ครับ
ทั้งแผ่นดินเลย
โอ้
อธิษฐานบุญนั้นก็เลยทำให้ ท่านเนี่ยเป็นที่รักเคารพ
ครับ
ทั้งแผ่นดินเลย
โอ้
แต่คำสอนก็ไม่ได้สมบูรณ์ในเร็วนะ
ครับ
เพราะความรู้ของท่านก็ได้อยู่แค่นั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ ต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องกินรี
อ๋อ
กินนอนกินรีเนี่ยพอจะรู้เรื่องมั้งไหมเนี่ย
ครับ พอจะรู้เรื่อง